อีพ่ออีแม่มึงขอแค่เก้าสิบเก้าสิบอีนั่งนั่งเราก่อบางแค่บักนี่กู ให้เขาคือเก้าเก้าสิบอย่างนี้
ครับปู่
เออต้มหางมันคือหางมันคือเก้าเก้าสิบให้มือแรงคือเก้า
ครับ
มันมาขอมือเช้าขอเกิดคือ มาขอกันมือแรงขอเก้าคือ
ขอ70ได้บ่ล่ะปู่
เกิดคืออีนั่งนั่งเราบ่หัน
บ่ให้
เก้าคือมันว่ามันโทษไว้ ขอบ่ได้มือเช้า โทษไปของมือแรกมาค่ะ
ครับ
เก้าคลิปกับเก้าคลิปยังไงว่าคือคานเป่าน้ำมันมาค่ะ
ครับปู่
เอาจัดไปนะเก้าคลิปนะ เมื่อไรบ่เรื่องเมื่อไรบ่เรื่อง
ครับปู่ หมดแล้วครับ
เออเมื่อกันบ่
<laughs>
อ้าวพอเมื่อจังไหนก็กอบกระทิ้งแค่คือเรื่องหนูว่าค่ะ
ครับปู่
โอ้ยพอกับเบื้อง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 เหนือเรื่อง เออย่างเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องภูเขาคือกาเรื่อง
ครับปู่
เมื่อภูเขาเขา
<laughs>
ผู้แขวผู้เขาก็ไปใช้มั้ง
เฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดปู่
นั่งเครื่องมาก็เงากลัวกลัวบ่เก่งใจเจ้าของสถานที่เลย เออมา
ครับปู่
ผู้เฒ่าอีหลีเลยค่ะ
<chuckles>
โอ้เฒ่าก็มือคุ้มมือขาได้อยู่
ครับ
เฒ่าก็ตำหมากเขี้ยวได้รู้เรื่อง
ครับปู่
เออพ่อจะคล่อมพวกนั้นคล่อมพวกนี้เขา
ครับ
เนาะ
ครับ
เออวันนี้เป็นบุญกฐินฉลองที่หอปู่ที่พระเขาเลขที่998เลขที่998แต่ทำไมมันชอดพ่อว่ามาเป็น997นี่
ครับ
มันชอดพ่อว่าตัวแต่ว่าใครเป็นเจ้าภาพเลย
ครับปู่ ปู่ตาเป็นเจ้าภาพครับ
เจ้าภาพคือปู่ตาใช้ยา997เขียนได้ถูกใจพ่อเหลือเกินเนาะ
ครับปู่
ทำอย่างนี้ถูกต้องเฮ้ยไปนั่นคือละ ถูกต้องแล้วนะ สวยงาม มืออื้อเก่าก็แดงไปเรื่อย
ครับปู่ มื้ออื่นก็รถแดงติปู่
มาแดง
ครับ
นั่นแหละ บักมาแดงพอนั่นแหละออกหนาคือเก่าเริ่ม
ครับปู่
ออกหน้าเหมือนเดิมวันที่5เนาะ
ครับ
เออสิไปเบิ้งบักนี่ก็บักลุงโรดมันหลอนเพิ่งมันถือว่าตายเดือดเดี๋ยวมืออื่น ห่อนเริ่ม
ครับปู่
ไม่คู่ว่าจะห่อนก็เพราะความดันจะคืนว่าข้าง ไม่คู่ความดันว่ามือเลยล่ะ
บ่มีเห็นบ่ปู่
บักโรดพวกนี้มันเป็นความดันนั่นล่ะ
ครับ
ว่าความดันบักโรดมันก็ขึ้นสูงเธอเรื่องมันให้อาปากกว้างเนาะ
ครับ
กินนกได้เป็นตู่พวกนี้ ปากปากบอกฉันเกิดปากมันเริ่ม
ครับ <chuckles>
ข้ามันไกลหน่อยโดดมากกับเขาปากโลดได้นี่นะ
<chuckles>
อาปากกว้างๆดึงน้ำอ้อมขึ้นนะเริ่ม
ครับ
ฉันเกิดมาเริ่มว่าเชื่อพอเด้อ
ครับ
ว้าคือปากเนี่ยเขาไม่คือว่าก็คือแหละอาปากกว้างๆเริ่ม
ครับ
ใจเย็นครับว่าน้องถ้าเบิ่งเรื่องถือห้องมือเอื้องนั่นน่ะ
ครับ <chuckles>
ปากก็คือกว้างแค่เนาะแต่ว่าพ่อก็ถือว่าเต้นหนาหันคือเขาล่ะถุงขารังแล้ว
แล้วล่ะติปู่
แค่ถุงขารังเต้นเด้อมืออื้อ
โอ้ คือสิหล่อแท้ปู่
ถ้าเบิ่งก็งามมืออื้อ
ครับ
ก็อื้อขาพอก็อื้อแล้วงานกูแล้วงานงองแล้วงานงองนะมืออื้อ
บ่อิ <laughs>
งานงองแล้วอื้อก็อื้อขาพอก็อื้อแล้ว
ครับปู่
พอเอาจากกักเปิงกูคือพอไปกินในวัดมันเป็นบุญเป็นงานอนุญาตเขาเป็นงานบุญก็ถือได้ รู้เรื่อง
ครับ
พ่อไปว่าก็คือเรื่อง
ครับ
โอ้ยไข่เปิงก็คือว่าในวัดในว่าปอดบุหรี่ว่าฉันแล้วก็ปอดเราปอดยาว่าฉันเรื่อง
ครับ
ปอดทุราว่าฉัน
ครับ
จะพักกันกินทุราแล้วลูกปัญหาเด้อ
ครับ
ขั้นใดก็คือเป็นเบียร์นั่นละ
ครับ <laughs>
ทุราห้ามไปกินแล้วลูกเด้อ
ครับ
อันนี้เขาเขียนว่าทุราห้ามดื่มนะลูกนะ
กินเบียร์แทนอยู่ปู่
ครับ
บ่แค่ไปเบิ่งป่ายเด้อ
ครับ <chuckles>
ห้ามดื่มสุราเข้าวัด
เหรอ
เพราะไปสังเกตเบิ่งแล้วมันว่า
เห็นแล้ว หน้าประตูเลย
เบียร์
บาดนี้นะเจ้าชื่อกะว่าบ่ให้กินสุรา
ครับ แต่ว่าเบียร์บ่ห้ามบ่ปู่
บาดนี้มันบ่ได้เขียนว่าสุราเด้อเบียร์ เก่งไหมเรื่องไหม
เก่งครับปู่ <chuckles>
เวลาคนถามห้ามกินสุราเด็ดขาดบอกเขาเขามาในวัดเพราะว่าเพิ่นห้าม
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาบ่ให้ห้ามกินเบียร์
ครับปู่
นอกนั้น
<laughs>
คุณจะเริ่ม
ครับปู่
มันจะขี้ม่วงเนาะ
ครับ <chuckles>
ไปถามมึงเด้อไปถามเจ้าอารวาสดูหาลูก
ครับ
อย่าว่า
ทำไมถึงห้าม ห้ามดื่มสุราห้ามถือสุราเข้าวัด
มื้อแลงยิ้มสิถาม
อย่าไปกินสุราเด้อลูกเด้อกินได้แค่เบื่อลูก
อาจารย์ดอกปู่ ครับ <laughs>
มันเปิดแค่คันเบื่อเขาบ่เขียนว่าสุราแม่นบ่ถูกต้องบ่
ครับปู่ ครับถูกต้อง
เปิดทาง
แน่นอน
ครับ <laughs>
แล้วแก่ก็เริ่ม
บ่ได้ปิดแม่นบ่ปู่
ถ้าปึกกระดอกกระเดือ ป้าปึกจังว่าดวงเนาะ
ครับปู่
เพราะแต่แกงนะบ่เรื่อง
ครับปู่ แกล้งแล้วปู่
ป้าตัวเนาะ
ครับ
ว่าคือบอกไว้ มันผู้ใดเห็นมันคู่บาทกันเอ้าเป็นยังคือมาดื่มสุราอยู่ในวัดในว่าเพิ่นยังหามบ่เห็นสิไปเห็นกูครับ เป็นยังคือดื่มผมบ่ได้ดื่มสุราผมดื่มเบียร์ว่า
<laughs>
มันคนละชื่อเนาะเรื่อง
ครับปู่
ตั้งแต่เลขคือกันเห็นบ่คือบ่ถือกันน่ะ
ครับ
แม่นบ่กัน
ครับปู่
พ่อบอก19ไปออก16นั่นเด้อ มันก็คือกันอ้วนหัวหังเป็นงั้นคือบ่ถือกันเนาะ เลขก็มันตัวแก่เราก็มันตัวแก่คือกัน อันนี้คือการเถียงกินนะเมื่อ
ครับปู่
เถียงเพื่อลูกหลาน
ครับปู่
เพื่อลูกหลานมีความสุข
<laughs>
ห้ามดื่มเป็นขวดถ้าเขาหวานคือเขา
ครับปู่
อย่าเอาแค่ขวดดื่ม
เอาแก้ว
บ่แค่ใช้ถุงดื่ม
ครับปู่
มันจะกินง่าย
ครับ
โอ้ ดีมากนะลูกนะ
ครับปู่
แผนปูจ้า น้ำได้เหนือ
<laughs>
น้ำได้เหนือน้ำได้เหนือ ได้ถือเยอะได้ถือครับ น้ำได้พ่อเหนื่อยเบาเรื่องมูลมาเรื่อง
ครับปู่
มันอยากคือไปได้ มันอยากกองน้ำเร็ว คุณนะเรื่อง
ครับ
กองปฏิน้ำเมื่อมืออื่น
ครับปู่
คือรถเรื่อง
ครับปู่
แก๊กไว้แก๊กไว้มันคือเรื่อง
ครับ
เอากองปฏิเรื่องแค่ปะแก
ครับ
ตีกองเป็นบ่ยังไม่อึ้งนั่งปัทมาพูดตีของเรื่อง ดึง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 โอ้ มวนเลยเรื่อง
ครับปู่
เอาบุญได้เรื่องเอาบุญได้เรื่อง
ครับ
ห้ามมือสุราเด็ดขาด โอ้เยี่ยม โง่โป้ให้พ่อก็เยี่ยม มองได้เขาเขียนว่าห้ามดื่มสุราห้ามถือสุราเข้าไปนะลูกนะ
ปู่เอิ้นเจ้าอาวาสขึ้นมาคุยเด้อปู่มื้อแลง
จำว่า
<laughs> มื้อแลงเอิ้นเจ้าอาวาสขึ้นมาคุย
จะวางว่า พ่อว่างแผน พอมึงขอบแข็งรู้ พอมึงเล่าว่า
ครับปู่
เรื่อง เขาเขียนไว้ว่าห้ามดื่มสุรา ก่อนเข้าวัดห้ามดื่มสุรา พ่อกับพ่อดื่มเนาะ พ่อว่าดื่มไม่ดื่มสุรา
ครับปู่
พ่อกับหัวดื่มคือกันตามมือตามเกิดแต่เขาให้ดื่มสุราก็ดื่มเบียร์มา
ดีแม่
เอาม้วนแต่คือเก่าเลย
ปู่พรุ่งนี้ปู่จะเต้นเลยครับ
ครับ
ว้ายอย่างนั้นมาขาบานขาบาน
เอากองไว้จริงๆเลยครับ
กางเกงขาบานพ่อน่ะลูก เต้นหรือร้ายเรื่อง
ครับปู่
มันคือก็อย่าแปลกใจเรื่องเขาพอจะเรื่องไว้ที่น่ะ
ครับปู่
คือปกติเราไม่คู่คือว่ากันคือ แต่เพิ่งก็เกิดใช้กางเกงขาบานเนี่ยอย่าหลงตัวเองนะ เรื่องคือว่าเอามาคู่คือไปคือใหญ่ มาคู่เมาอื่นหลังค่ะคือว่าจะไปคู่มาคู่ ปูถ้าเกิดปูตาลูกรอ ได้ชุดไหมเนาะ
<chuckles>
ถ้ามารอมาดาแล้วน้องหนักเนาะ นักน้อยก็อยากเต้นคือกันแล้วเจ้าอายคนนะครับ
<chuckles>
นักน้อยคืออาย โอ้พอบ่ให้อายหรอกมาคู่เก่งขยางเนาะ
ครับปู่
ครับพ่อให้รักว่าเบิดคือพ่อกาเก่งมาคู่ มือแรกพ่อให้ของเขียนกันก็ถึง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 โอ้จะมือแรก
<chuckles>
<laughs>
จัดเลยปู่จัดเลยครับ
เนาะ กาชาวว่าคือ
จัดเลยครับ
เอามาหัวมือแรกหัวจักหัวขวางมาเป็นยัง
ครับ
เอาพ่อเคยบอก
มื้อแลงมื้อแลงแฮ่งได้เฝ้ากองกฐินอยู่เดะปู่
เอาครับ
แม่บอกเลย
ครับ
ครับ
นั่นคุณว่ารากับมาเนาะ
ครับ
ครับ
ถือว่าพ่อแก่คือจะยำเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้
ปู่
ยได้ถือหัวหรอกกินก็เรื่อง
โอ๊ยขนลุกเลย
กิม
ครับ
เครื่องแรงๆบ่
ครับปู่
คือผ้ากันนอนอยู่หนึ่งว่ะ
ครับ มันต้องสามัคคีกันเดะปู่มันค่อยสิเฝ้ากองกฐินได้ครับ
บ่ โอ้แม่อือเนาะก็คือสามัคคีป้า
ครับ ครับกฐินสามัคคีเด้อปู่
ก็คือสามัคคี
ครับปู่
ป้าเขาจะคิดพอเรื่อง
ครับปู่
ว่ามันก็ถึงฟวนตัวว่าจะแค่สามัคคีโอ้มันก็คือใจเนาะ
ครับ ครับปู่
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพก็ยังมานอนอยู่หนึ่งเนาะก็สามัคคีนะว่าเรื่อง
ครับ แม่นครับปู่
อีนั่นกุนว่าร่า
ขอนแก่นก็ยังมานอนอยู่ปู่
น้องเสียขระมามันบอก
ครับ
บักห้อยช้างนางแบบก็น้องเสียขระเวลามามัน
ครับ
ครับ
ตั้งว่ากวงว่าไก่เนาะเนาะ
ครับปู่
ครับผม
เอาอย่างนี้พ่อก็จะเลี้ยงขางัวเลยเมื่อแรง
สาธุสาธุ
ครับสาธุ
แต่จะ
ปู่
สาธุสาธุครับ
ให้แม่ครูไปเหมาเลย
ครับ
เหมาเอาไปขาเลย
ครับปู่
ถือว่าพ่อกระจอกว่าพ่อเปิดเจ้าภาพกระจอก
ครับ
พ่อจะให้แม่ครูไปเหมาไปขาเลย ขานี้รู้จักไหมเขาขายเท่าไหร่ เอามากินรอบแรงเนาะ
ครับปู่
รอบพ่อกระทืน2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ครับครับ
เนาะ เพราะว่ามันมีกระถึงสามัคคีอยู่ตรงนี้
ครับปู่
ถ้าไม่สามัคคีก็ไม่ได้
ครับปู่
มา พอว่าบ่ได้
ครับปู่
ไม่คู่ใช้มึงกระเป๋ามึงเบิ่งใช้เงินอีนั่นกดว่าได้มั้ง ไหนมาดูซิมาดูซิ เอามาดูอันนี้ว่าแม่ อันนี้แหม่งนะอันนี้แหม่งนะอันนี้ก็แหม่งนะเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละเงินนำชัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4นับไปแค่สิบเรื่อง
ครับปู่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มือบ่มือมือมือบ่มือบ่มือ อันนี้กับบ่มือ เริ่
ครับ
ม
ครับปู่
ขางัวเริ่ม
สาธุสาธุปู่
มือเริ่ม จัดไปเริ่ม
ครับ
มือขนาดมือขนาดนั้นเริ่มมา ถูกต้อง
255
ง่ายเริ่มมา
ครับปู่
เป็นเรื่องหำบ่ ป้าหำก็มานะคือมัน
ครับ
มาช้ายันสัญญากับพ่อแล้วมาช้ายันสัญญาแล้วนะ
255ครับ
เออบอกมาคู่ไปบอกกันเลยล่ะ
ครับปู่
เออหามันไว้คือเจ้าพ่อต้ม คือพ่อต้มจะเปื่อยเลยว่าซั่น มากคือเก่า พอร่องใจหำเบิ่งว่าคือถอยบ่ถอยมาเรื่อง
ครับปู่
ร่องจะร่องอีกร่องเลย
ลองแล้วแล่งอีกบ่ปู่
ร่องให้แหงมึนมาเรื่อง
ครับ
ยังร่องแหงมาก มันไปแหงถูกมาเรื่อง
ครับ
คนยังมามึนกระดอกกระเดือกแค่หำนั่นแม่
ได้ใจปู่เล่นบ่ปู่
อ้าวมันก็ชุดยอดเท่าไหร่
ครับ
บ่หายไปก็ยังมาเคียงมาเลย มึงว่านกับบ่ได้มากคือเก่าเอิ่ม
มื้อนี้ก็ไปมาฟังพระสวดแล้วก็แล่นไปซื้อเกือบซื้อถังเด้ปู่
แน่ไหนว่าช่างบ่จื้อกระดอกกระเดือกตัวไปอีกแล้วเรื่องว่าไง
ตั๋วอีกแล้วบ่ปู่
ตัวหามไปวัน16 16พอว่าก็คือ
ครับ
แล้วก็ตัวอีกได้เรื่องตัวอีกเรื่องว่า ตัวว่าหำยอดกระถึงกับเก้าแล้วเกิดขึ้นมาหำพ่อตัวอีกคือจื้อบ่วุเอิ่ม
ครับ
กือบ่วุเอิ่มกือบ่เอิ่ม
<laughs>
970พอตัวไปเนี่ยก็คือ6 ก็คือจื้อบ่จื้อที่หำก็ได้
ครับปู่
ตัวไปก็มามาเอิ่ม มึนเป็นมึนอย่างวะ
ครับ
ขี่แล้วก็ขี่รถขนาดมากคือเก่า ขั้นมึนอย่างไรเรื่อง
ครับ ครับปู่
อ้าวเท่านั้นเนาะ
ครับ
อ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เอาดูหานะเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ครับนี่ก็เป็นคลิปเนาะครับเนาะครับคลิปถ่ายทอด ครับ คลิปถ่ายทอดหลัง พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าเพิ่น สันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็มาร่ำแม่ครูกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับมาร่ำถวายครับช่วงเช้าๆเสร็จ ครับปู่กับพา ขึ้นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกหลานขึ้นหอครับผม ขึ้นหอรับขัน หรือว่ารับปัจจัย FC ที่ร่วมบุญมาครับมื้อวันที่4มื้อนี้นะครับ มื้ออื่นครับแม่ครูก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาพุ่นล่ะครับไป วัดปู่เททอง ครับไปวัดปู่เททองโอ้ไปวัด สาธนุบทวรารามนะครับเนาะ สาธนุบทวราราม ครับผม หลังจากถวายครับปัจจัยแล้วครับปู่ก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะครับปู่ก็อวยพรให้วันเกิดให้FC ที่ฝากผ่านมาทางช่องยิมเนาะครับเนาะ90ว่าซั่นว่า ครับปู่ตาสายา จำได้บ่ว่าซั่นปู่บอกปราชาติสุดท้ายสายาพอตัวใด แอดยิมก็เขียนลงไปเนาะครับเนาะขอ ประทานขอเบิกโชคให้ปราสาทสุดท้ายครับปู่บอกว่าจำได้บ่ สายาพอว่าจังใดครับสายาปู่ตากับ997นะครับเนาะครับผมแล้วก็ปู่ตาให้มงคลชัยครับกับ97คือกัน ครับสำหรับปู่ตาบอกไอ้ รางวัลเลขท้ายงวดนี้มีเจ็ดนะครับเด้อท้ายมีเจ็ด ครับท้ายมีเจ็ดครับผมรางวัลเลขท้ายมีเจ็ดครับ FC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจาของปู่มีรางวัล ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของแตงโมครับสวัสดี FC ของแอดยิมด้วยครับเด้อครับผม ครับ สำหรับ ปู่บอกไอ้ว่าน้องไอ้ทำงานดีว่าซั่นว่าครับอย่าลืมเขียนบอก FC เด้อว่าซั่นปู่บอกว่างวดนี้ รางวัลเลขท้าย ห้ามลืมเกียรติครับให้ติดเกียรตินะครับเด้อตัวอยู่ท้ายหมู่สำหรับ มืออื่นครับมืออื่นครับปู่ก็สิขี่รถมาแดงของปู่ไปคือเก่าอย่าลืมนะครับเด้อมืออื่นครับปู่จะขี่รถคันมาแดงของปู่ไปคือเก่าครับให้มาแดงปู่ออกหน้าหมู่ว่าซั่นว่าFC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแล้วก็ปู่มื้อแลงแอดยิมก็ได้ขอนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็น บุญกฐินสามัคคีครับเป็นบุญกฐินสามัคคีครับมื้อแลง FC ท่านใดครับจะมานอนเฝ้า กองกฐินสามัคคีกับแอดยิมนะครับเด้อครับให้มาพร้อมกัน สองทุ่มครึ่ง ครับผม สองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะครับปู่เลยอ่ะให้ปัจจัยไปซื้อขางัวครับปัจจัยไปซื้อสาขางัวเนาะครับเนาะครับปู่ให้แอดยิมเอาปัจจัยไปซื้อขางัวครับลงท้ายด้วย255นะครับเด้อครับอ่ะ FC ท่านใดครับจะมาบุญกฐินสามัคคีนำกันมื้อแลง สองทุ่มครึ่งพ้อกันครับ255ครับอ่ะเป็นตัวเลขที่หา จับหาบายได้ไงนะครับเด้อ255ครับขันมักกะตามขันบ่มักกะพานครับ255ขัน FC ท่านใดครับสิมาเอาบุญกฐินสามัคคีนำกันพร้อมกันกับแอดยิมมื้อแลง สองทุ่มครึ่งจัดนะครับเด้อ255ครับกับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจ่าของปู่มีรางวัล255ครับ ครับผม ครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่องบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับมื้อแลงครับ4โมง5โมงนะครับแอดยิมจะถ่ายทอดสดพระมาสวด กฐินครับอยู่บ้านเลขที่570หรือว่าหอปู่ชีพขาว998ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ขอ FC สายบุญทุกทุกท่านครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับคิดแล้วก็ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีครับให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะครับเนาะแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับแอดแตงโมกราบขอสวัสดีค่ะ
ยิ้มแล้วรวย
อ๋อครับแตงโมได้ออกมาเลยเอามาเบิ่งดูครับ
อ๋อไม่ค่ะ
ครับผมมีเสีย มาใหม่เนาะครับเนาะเสียมาใหม่ครับ ฮะ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังลงเลยครับโอ้ครับ อันนี้ไอ้เฮ็ดให้บ่ครับนี่
สั่งเพิ่นเฮ็ดค่ะสั่งเพิ่น
ไอ้สั่งนะครับเด้อ ครับผู้ใดอยากรวย ก็ใส่เสื้อยิ้มแล้วรวยครับพี่น้อง ครับผู้ใดอยากรวยนะครับเนาะอย่างสวยงามครับ อยากได้ไปใส่ผู้ใดเป็น FC ของแอดยิ้มเนาะครับก็ทักทายมานะครับเด้อในไลน์ครับ ครับผมทักทายมาในไลน์ครับใส่แล้วรวยครับผมหรือว่ายิ้มแล้วรวยครับในสุขๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกับขอสวัสดีครับ